คิดเรื่องอยู่วันนี้เราพาทุกคนมาดูโครงการบ้านทาวน์โฮมระดับ luxury ในทำเลสาธุประดิษฐ์พระราม 3 กันครับ กับโครงการ Veritz สาธุประดิษฐ์ 34 จาก Astin Estate ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของภัทรา วิลล่า จำกัดนะครับ product ของที่นี่เป็นทาวน์โฮมสูง 4 ชั้นครับ ที่มีเอกลักษณ์ด้วยสไตล์ Modern classic และเน้นพื้นที่ใช้สอยภายในขนาดใหญ่ตั้งแต่ 340 จนถึง 400 ตารางเมตรเลยนะครับ และเป็นโครงการจัดสรรขนาดเล็กที่มีเพียง 32 หลังเท่านั้นครับ
ที่ตั้งโครงการนี้นะคะ เขาจะอยู่ในซอยสาธุประดิษฐ์ 34 แยก 3 ค่ะ โดยลึกเข้ามาจากถนนรัชดาภิเษกประมาณ 500 เมตรเท่านั้นเองค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติอย่าง King's College ประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะ ลักษณะของโครงการนี้เป็นรูปแบบทาวน์โฮมทั้งหมดค่ะ โดยมีขนาดที่ดินโครงการประมาณ 4 ไร่ จำนวนยูนิตพักอาศัยอยู่ที่ 32 ยูนิต รายละเอียดโครงการนี้มีอะไรบ้างตามพวกเราไปดูกันค่ะ
ด้วยทำเลของโครงการนี้นะครับเขาจะตั้งอยู่ในย่านชุมชนนะที่อยู่ใกล้ทั้งความอุดมสมบูรณ์ต่างๆในย่านพระราม 3 ตรงนี้นะครับแล้วก็อยู่ใกล้ทางด่วนด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยค่อนข้างยากนะสำหรับผู้พัฒนาที่เขาจะสามารถหาผืนที่ดินมาทำเป็นโครงการจัดสรรขนาดใหญ่ๆได้นะครับลักษณะของโครงการนี้คุณผู้ชมก็เลยเป็นโครงการจัดสรรขนาดเล็กครับที่มีเพื่อนบ้านอยู่เพียงแค่ 32 หลังเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นรูปแบบของโครงการที่เขาจะมีถนนภาระจำยอมเนี่ยวิ่งผ่านภายในโครงการด้วยนะครับโดยถนนภาระจำยอมเส้นนี้นะครับเขาก็จะเข้าไปยังชุมชนพักอาศัยที่อยู่ด้านในซึ่งก็เป็นชาวบ้านเดิมที่อาศัยอยู่ภายในซอยนี้อยู่แล้วนะครับแต่ลักษณะของซอยนี้นะครับเขาจะเป็นซอยที่ไม่ได้ลึกมากครับแล้วก็เป็นซอยตันด้วยดังนั้นเนี่ยก็จะไม่ได้มีรถที่วิ่งผ่านพลุกพล่านมากนักนะครับทีนี้เรื่องของความปลอดภัยบ้างเขาดูแลยังไงอย่างแรกเลยนะครับจะมีป้อมรปภ.ครับตั้งอยู่ตรงบริเวณหัวมุมของถนนภายในซอยนะครับก็จะได้สามารถสอดส่องดูแลความปลอดภัยถนนซอยได้ตลอดทั้งเส้นเลยนะครับและประตูทางเข้าของโครงการนี้นะครับเขาจะไม่ได้มีจุดเดียวแบบที่เราคุ้นเคยในโครงการจัดสรรทั่วๆไปนะแต่ว่าเขาจะมีการกระจายประตูทางเข้าเนี่ยไปตามถนนซอยต่างๆทุกซอยในโครงการนี้เลยนะครับซึ่งโครงการนี้เขาจะมีถนนซอยทั้งหมด4ซอยด้วยกันแต่ละซอยก็จะอยู่เป็นคลัสเตอร์ของตัวเองคือจะมีเพื่อนบ้านอยู่แค่8หลังนะครับแล้วก็ลักษณะของประตูเนี่ยจะเป็นประตูเหล็กรางเลื่อนนะครับที่จะสามารถเปิดปิดได้ด้วยลูกบ้านที่อยู่ในแต่ละคลัสเตอร์นั้นเท่านั้นเขาจะมีรีโมทในการกดเปิดปิดประตูตรงนี้นะครับดังนั้นบุคคลภายนอกจะไม่สามารถที่จะเข้ามายังถนนซอยในแต่ละซอยได้เลยนอกจากนี้นะครับก็จะมีการติดตั้งกล้อง CCTV ครับทั้งบริเวณของถนนพระราชจำยอมนะครับแล้วก็ถนนซอยทุกซอยเลยรวมทั้งหมดเนี่ย13 จุดด้วยกันนะครับแล้วก็โครงการมีการทำรั้วรอบนะครับเป็นรั้วทึบสูงขึ้นมาประมาณ 2.5 เมตรแล้วก็ต่อรั้วโปร่งขึ้นมาอีก 2 เมตรด้วยนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่าที่นี่เป็นโครงการจัดสรรขนาดเล็กที่มีเพื่อนบ้านแค่ 32 หลังเท่านั้นดังนั้นก็เลยจะเป็นโครงการที่ไม่ได้มีพื้นที่ส่วนกลางจัดมาให้เขาจะมีเฉพาะบ้านพักอาศัยเท่านั้นนะครับซึ่งบ้านของเขาจะมีแบบไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันครับ
บ้านของที่นี่จะเป็นทาวน์โฮม 4 ชั้นทั้งหมดนะคะ โดยมีให้เลือกทั้งหมด 2 แบบด้วยกัน แบบแรกคือ Vogue ค่ะ เป็นทาวน์โฮมหน้ากว้าง 6.45 เมตร มีที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ 27.5 ตารางวา กับพื้นที่ใช้สอย 340 ตารางเมตรค่ะ จะเป็นแบบบ้านที่เราสองคนนะคะ จะพาทุกคนไปดูกันในวันนี้ ส่วนแบบที่ 2 คือแบบ Victor ค่ะ เป็นทาวน์โฮมที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ มีหน้ากว้างอยู่ที่ 7.5 เมตร กับพื้นที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ 32.5 ตารางวา และพื้นที่ใช้สอย 400 ตารางเมตรค่ะ ด้วยหน้ากว้าง 7.5 เมตรแบบนี้นะคะ ทำให้เราสามารถจอดรถคันใหญ่ๆได้ถึง 2 คันเลยค่ะ และบางแปลงที่เป็นแปลงริมเนี่ยก็สามารถจอดได้ 3 คันด้วยกัน ภายในบ้านที่ชั้น1เนี่ยจะจัดออกมาให้เป็น Open Plan ทำให้ตัวบ้านดูกว้างมากขึ้น และในชั้นนี้เองนะคะ ห้องน้ำเนี่ยก็มีพื้นที่ส่วนอาบน้ำมาให้ด้วยนะคะ อีกจุดที่น่าสนใจของแบบบ้าน type นี้ก็คือเขามี Double Master Bedroom ที่ชั้น 2 แล้วก็ชั้น 3 ค่ะ เพราะว่าเป็นห้องนอนที่มีขนาดกว้างมากทั้งคู่เลย ต่างกันแค่ชั้น 2 เนี่ยจะได้พื้นที่แต่งตัวแล้วก็ห้องน้ำที่ใหญ่กว่าเท่านั้นค่ะ ส่วนห้องแม่บ้านถูกจัดไว้ที่ชั้น 4 โดยใกล้ๆกันเนี่ยเขาจะมีระเบียงภายนอกขนาดใหญ่ให้ใช้เป็นลานซักล้างแล้วก็ตากผ้าได้ หรือใครนะคะที่อยากจะได้พื้นที่สีเขียวเพิ่มมากขึ้น ก็สามารถปลูกต้นไม้กระถางตกแต่งได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งห้องอเนกประสงค์ในชั้นนี้ที่มีขนาดใหญ่อยู่ด้วยค่ะ สำหรับค่าส่วนกลางของโครงการนี้จะอยู่ที่ 100 บาทต่อตารางวาต่อเดือนค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูบรรยากาศภายในบ้านกันนะคะ อยากจะพาทุกคนดูบรรยากาศหน้าบ้านกันก่อนค่ะ
อืมครับ
ตรงถนนที่อยู่หน้าบ้านเนี่ยจะมีความกว้างอยู่ที่ 8 เมตรนะคะทุกคน โดยจะมีการยกระดับถนนจากระดับถนนของภาระจำยอมนะคะ อยู่ที่ประมาณ 20 เซนติเมตรค่ะการที่เขายกระดับแบบนี้ค่ะ
อืม
ก็ช่วยในเรื่องของการระบายน้ำได้เร็วมากขึ้นนะคะยิ่งช่วงเวลาฝนตกหนักๆเนี่ย
ครับ อา
น้ำจะได้ไม่ขังบริเวณถนนโครงการค่ะ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าถนนบริเวณด้านหน้าของบ้านเรานะคะ จะดูค่อนข้างเรียบร้อยทีเดียว เพราะว่านอกจากการที่เขาปูด้วยคอนกรีตสแตมป์แล้ว
อืม อืม
สังเกตไหมคะว่าไม่มีเสาไฟฟ้าบริเวณหน้าบ้านเลย เพราะว่าเขาจะมีการลงสายไฟฟ้าลงดินทั้งหมดเลยนะคะทำให้บรรยากาศของเราเนี่ยนอกจากจะดูสะอาดสะอ้านนะคะ
ใช่ อืม
เรียบร้อยแล้ว อีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถใช้ความกว้างของถนนเนี่ยได้เต็มที่มากขึ้นด้วยค่ะ
ครับผมโดยบ้านตัวอย่างที่เราจะพาทุกคนมาดูนะครับเป็น type ที่ชื่อว่า Vogue นะฮะก็คือเป็นบ้านทาวน์โฮมสูง
ค่ะ
4 ชั้น หน้ากว้าง 6.45 เมตรนะครับอย่างแรกเลยขอพูดถึงสไตล์การออกแบบของเขาก่อน คือที่เนี่ยเขาจะใช้เป็นสไตล์
ค่ะ
Modern classic นะครับ
อืม
ซึ่งบ้านสไตล์เนี้ยนะครับเราจะเห็นได้จากการ treat facade หน้าบ้านที่จะมี detail รายละเอียดค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการเซาะร่อง หรือการทำเป็นแนวเสา มีการตกแต่งหัวเสาต่างๆ ซึ่งองค์ประกอบเหล่านี้เขาจะมีการลดทอนรายละเอียดให้ดูมีความ
ค่ะ
modern มีความร่วมสมัยมากขึ้นด้วยนะครับและโทนสีของตัวบ้านนะครับเขาจะเน้นเป็นสี
อืม
earth tone นะที่เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆทำให้ดูมีความ
ค่ะ
luxury มากขึ้นนะครับ ส่วนระบบการก่อสร้างของบ้านที่เนี่ยน้องดาเขาจะใช้เป็นระบบ
อืม
conventional หรือว่าก่ออิฐฉาบปูนทั้งหมดเลย
อืม อืมค่ะ
นะครับโดยลักษณะของอิฐที่เขาใช้เนี่ยมี 2 แบบ คือถ้าเป็นกรอบด้านนอกของตัวบ้านเนี่ยจะเป็นอิฐมอญแดงนะครับโดยเฉพาะผนังที่กั้นระหว่างบ้านแต่ละหลังเนี่ยเขาจะเป็นอิฐมอญแดง
อืม อืม อืมค่ะ
2 ชั้นเลยนะครับทำให้เราได้ผนังที่หนาขึ้น
ค่ะ
ช่วยกันเรื่องของเสียงรบกวนที่อาจจะมาจากบ้านข้างๆ ได้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ส่วนผนังที่กั้นห้องภายในบ้านเนี่ยเขาจะใช้เป็นผนังก่ออิฐมวลเบานะครับถัดมาเรามาดูเรื่องการใช้งานบ้างนะครับผมเริ่มตั้งแต่ประตูรั้วก่อนเลยน้องดา
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นบ้านมาตรฐานนะครับ
อืม
ประตูรั้วของเขาเนี่ยจะเป็นรั้วเหล็กที่เป็นบานพับนะครับพับเก็บไปทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้มีถังขยะอยู่ด้วยตำแหน่งถังขยะเนี่ยจะอยู่ภายในบ้านเรา
อืม
เวลา
อย่างงี้ดีเลยนะพี่เก้ง
เจ้าของบ้านมาทิ้งขยะก็ทิ้งในบ้านเราได้ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่มาเก็บขยะเนี่ยเขาสามารถเปิดประตูเล็กๆฝั่งหน้าบ้านของเราเพื่อที่จะเอาขนขยะออกไปด้านนอกได้โดยที่ไม่ต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวภายในบ้านเราเลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ได้เห็นทาวน์โฮมนะคะบางเจ้าเนี่ยคือเขาก็จะเอาถังขยะอยู่หน้าบ้านเลยดังนั้นแล้วเนี่ยพอเวลาอยู่หน้าบ้านมันก็จะมีการทิ้งถังขยะที่แบบว่าเออไม่เพื่อนบ้านเขาอาจจะแบบมาทิ้งที่เราแล้วเกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นแบบเนี้ยนอกจากจะดูเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ยังป้องกันในเรื่องของปัญหาเพื่อนบ้านอีกด้วยค่ะ
อืม อืม อ่า อา ใช่ ใช่ อืม ใช่ครับทีนี้เรามาดูเรื่องพื้นนะครับ
ค่ะ
พื้นที่เห็นเนี่ยคือพื้นที่เราจะได้เลยนะคือจะได้เป็นพื้นกระเบื้องลายคอนกรีตสแตมป์นะครับจะได้ดูเป็นพื้นผิวที่ลักษณะใกล้เคียงกับคอนกรีตสแตมป์ที่เป็นถนนซอยด้านหน้าบ้านนะฮะแล้วก็โครงสร้างพื้นเนี่ยนะครับเขาจะเป็นพื้น
อืม ค่ะ ค่ะ
on ground ทั้งผืนเลย
อืม
และจะเห็นว่าพื้นที่จอดรถเนี่ยนะครับเขาจะมีการทำ slope ส่วนหนึ่งด้วยนะอันนี้คือดีเลยเวลาที่เราจอดรถบางทีเราอยากจะล้างรถภายในบ้านเนี่ยน้ำต่างๆจะได้ไหลไปที่รางระบายน้ำฝั่งหน้าบ้านได้ง่ายขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะแล้วก็พูดถึงในเรื่องของระบบไฟของที่นี่กันบ้างนะคะที่นี่เขาจะเลือกใช้เป็นไฟ3เฟสค่ะคุณผู้ชมซึ่งแบบนี้ดีเลยเพราะว่ารองรับการใช้รถ
อาครับ
EV ในอนาคตอันใกล้นี้ได้ด้วยนะคะ
อืม
นอกจากเรื่องของระบบไฟ3เฟสแล้วทางโครงการเนี่ยเขาก็ยังเดินสายไฟนะคะและเป็น
ครับ อืม
junction เอาไว้บริเวณตรงนี้เพื่อรองรับการติดตั้ง
อา
EV Charger เลยดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็แค่ซื้อในส่วนของ EV Charger มาติดตั้งได้ง่ายไม่ต้องเดินสายไฟอีกค่ะ
อืม ครับผม
ถัดมาใกล้ๆกันอยู่ใกล้ๆกับพี่เก้งนั่นเองที่เห็นว่าเป็นประตูบานเปิดแบบนี้นะคะ
ตรงนี้ อา
ด้านในเนี่ยคือเขาจะเป็นห้องเก็บของซึ่งห้องเก็บของจากที่ดาดูแล้วเนี่ยขนาดก็ถือว่าโอเคเลยนะเหมาะสมสำหรับการที่เราจะเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆหรือว่าอุปกรณ์ล้างรถก็ได้ค่ะ
เก็บของครับ ใช่ ครับผม
ติดกันอยู่บนหัวพี่เก้งอีก
อ้าวนี่
ใช่ ก็คือจะเป็น IP Camera ค่ะซึ่งทางโครงการเนี่ยคือเขาก็จะให้
อืม
IP Camera เป็นมาตรฐานในทุกๆหลังนะคะจุดติดตั้งเนี่ยก็คือบริเวณที่จอดรถตรงนี้นั่นเองค่ะ
อืม ครับ
ถัดมาดูที่ประตูหน้าบ้านกันบ้างนะคะประตูนี้ค่ะเขาออกแบบให้เป็นบานสวิงแล้วก็เป็นทรงสูง
ครับ อืม
ด้านข้างเนี่ยกรุด้วยหินธรรมชาติเลยนะพี่เก้ง
อันนี้เป็นหินอ่อนแท้ๆเลยนะฮะ
ใช่ทำให้บรรยากาศบริเวณหน้าบ้านเนี่ยมันดู grand มากขึ้นค่ะ
อืม
ส่วนการใช้งานเวลาเข้าออกเนี่ยเขาจะใช้ผ่าน digital door lock ซึ่งก็จะให้มาเป็นมาตรฐานเลย
อืม ครับ
digital door lock นี้นะคะเราสามารถใช้ได้ทั้งรหัสคีย์การ์ดแล้วก็กุญแจค่ะเผื่อว่าวันไหนลืมกุญแจลืมคีย์การ์ดแต่ยังจำรหัสได้ก็เข้าบ้านได้นะคะ
อืม อ่า กดรหัสได้ ครับส่วนด้านในบ้านเนี่ยนะครับเขาจะตกแต่งมาเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ
ไปค่ะพี่เก้งกดแล้ว
อ้าวจำรหัสไม่ได้แล้ว เข้ามาด้านในบ้านตัวอย่างนะครับขอพูดถึงระบบรักษาความปลอดภัยที่ให้มาพร้อมกับตัวบ้านก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
นอกจากกล้อง IP Camera ที่น้องดาวบอกไปแล้วตรงพื้นที่จอดรถหน้าบ้านนะฮะภายในบ้านเองเนี่ยนะครับเขาจะมีการติดตั้งระบบ
อืมค่ะ
Magnetic Sensor นะครับผมบริเวณของประตูหน้าต่างที่ชั้น
อืม
1 แล้วก็ช่องเปิดฝั่งด้านหลังบ้านที่ชั้น 2 เอาไว้ให้ด้วยซึ่งเป็นระบบที่เวลาเราเปิดปิดหน้าต่างประตูต่างๆไม่สนิทเนี่ยเขาจะมีการส่งสัญญาณเตือนนะครับ
อืม
และถ้าเป็นบ้านแปลงมุมนะครับเขาจะมีการเพิ่มระบบ shock sensor ติดตั้งมาให้ที่ชั้น 1 บริเวณประตูหน้าต่างให้ด้วย ซึ่งระบบรักษาความปลอดภัยเหล่านี้นะครับสามารถจะควบคุมผ่านแอปพลิเคชันในมือถือนะครับที่ชื่อว่า Astin Smart Home ได้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็การใช้งานบ้างนะครับผมเราเข้ามาภายในบ้านเนี่ยน้องดาเราเห็นว่าบรรยากาศค่อนข้างจะโปร่งนะ
อืม ใช่ค่ะ
เนื่องจากว่าที่ชั้น1เนี่ยแนวคิดในการออกแบบพื้นที่ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ Open Plan
อืม
ก็คือจะทำให้ดูมีความเชื่อมโยงกันทั้งเรื่องของการใช้งานพื้นที่ต่างๆแล้วก็เชื่อมโยงในทางมุมมองด้วยนะทำให้บรรยากาศในบ้านดูกว้างมากขึ้นนะครับอย่างพื้นที่แรกที่เราเดินเข้ามาเนี่ยเปิดประตูเข้ามาเจอก่อนเป็นส่วนนั่งเล่นดูทีวีรับแขกตรงนี้
ใช่ ค่ะ ค่ะ
จากผนังถึงผนังตรงนี้นะครับวัดได้ประมาณเกือบๆ4 เมตรได้นะฮะ
อืมก็เยอะอยู่นะ
ใช่ระยะขนาดเนี้ยจะมีระยะดูทีวีค่อนข้างเยอะคุณผู้ชมสามารถติดตั้งทีวีแบบจอใหญ่ๆ70 นิ้วขึ้นไปได้เลยนะครับและอย่างบ้านตัวอย่างเขามีไอเดียว่าเขามีการบิวตู้ตรงนี้นะครับที่อยู่ใกล้ๆกับประตูทางเข้าเนี่ยให้เป็นตู้เก็บรองเท้าด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อืมอันนี้ก็คือเป็นไอเดียของบ้านตัวอย่างใช่ไหมพี่เก้งอืม
ใช่เราอาจจะไปทำแบบนี้ก็ได้เพราะว่าเวลาเก็บรองเท้าต่างๆอาจจะได้ใกล้ๆกับประตูทางเข้าบ้านไปเลยก็นั่งใส่รองเท้าถอดรองเท้าบริเวณนี้ได้นะครับแล้วก็พื้นที่ในการวางเฟอร์นิเจอร์พวกโซฟาอะไรต่างๆเนี่ยจะมีพื้นที่เหลือเยอะ
ค่ะ อืม ใช
เราวาง่โซฟาตัวใหญ่ๆตัวหนาๆเอาไว้นอนเล่นตอนกลางวันได้แล้วก็เนี่ยวางโต๊ะกลางตรงนี้ตัวใหญ่ๆได้โดยที่
อืม อันนี้ใหญ่มากนะ
ใช่อาจจะแบบเอาขนมนมเนยมาวางได้เยอะเลยนะครับจัดปาร์ตี้กับเพื่อนๆบริเวณนี้ได้แล้วก็ไม่เกะกะทางเดินที่เดินไปยังพื้นที่ต่างๆอื่นๆภายในบ้านด้วยนะฮะ
อืม ใช่ ค่ะถัดเข้ามาในส่วนของพื้นที่รับประทานอาหารกันบ้างนะคะก็จะอยู่เชื่อมกันมาจากพื้นที่นั่งเล่นนั่นแหละค่ะซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะคะคือเขาให้มาค่อนข้างกว้างเหมือนกันนะพี่เก้งสามารถรองรับโต๊ะรับประทานอาหารประมาณสัก
อืม ใช่ ครับ
6-8 ที่นั่งก็ยังได้ค่ะ และไฮไลท์ของพื้นที่รับประทานอาหารตรงนี้ที่ดาวมองก็คือเขาอยู่ติดกับช่องเปิดหลังบ้านนั่นเองค่ะพี่เก้ง
อืมครับ
ซึ่งบริเวณนี้นะคะคือเขาให้ประตูกระจกเนี่ยขนาดค่อนข้างใหญ่เลย
อ๋อ ใช่
ดังนั้นแล้วแสงธรรมชาติเนี่ยก็จะเข้าสู่ภายในตัวบ้านได้ดี
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยปลูกไม้กระถางหลังบ้านอย่างนี้นะคะเวลาเรากินข้าวไปก็ได้วิวสวนสีเขียวด้วย
อืม อา ใช่ครับแล้วก็พื้นที่ที่เป็นลานด้านหลังบ้านที่อยู่ด้านนอกตรงเนี้ยนะครับ
ค่ะ
โครงการอะเขาจะทำเป็นพื้นที่โครงสร้างเป็น on beam ก็คือโครงสร้างเดียวกันกับตัวบ้านเลยอันเนี้ยเราจะได้เรื่องของความแข็งแรงด้วยแล้วก็
ค่ะ
เวลาเราอยู่บ้านไปนานๆหลายๆปีอะเราไม่ต้องกังวลเรื่องการ crack ที่เกิดจากการทรุดตัวไม่เท่ากันด้วยนะฮะ
ค่ะถัดมานะคะในส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ของครัวเปิดค่ะทางโครงการเนี่ยคือเขาออกแบบมาให้ดูเป็นไอเดียนะว่าเราสามารถจัด
ครับ อืม
pantry ยาวๆแบบนี้ได้แล้วก็ยังมีส่วนของ
อา
island บริเวณนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
ซึ่งดาวมองว่านี่ก็เป็นไอเดียที่ดีนะเพราะว่า island ที่พี่เก้งยืนอยู่ตรงเนี้ยนอกจากจะจัดพื้นที่ต่างๆเตรียมของได้แล้วนะ
อืม อืม ครับ
ก็ยังสามารถทำเป็นเหมือนเคาน์เตอร์บาร์ได้ด้วย
อาแบบนั่งกินอาหารเช้า
ใช่มุมนี้ได้เลยค่ะ
สบายๆนะ
และในบ้านมาตรฐานนะคะเขาก็จะมีการเตรียมงานระบบท่อเอาไว้เพื่อรองรับการต่อเติมเคาน์เตอร์ครัวด้วย
อืม อืมใช่
พูดถึงว่าเวลาที่เราทำกับข้าวแบบนี้ใช่ไหมคะมันก็จะเป็นอาหารเล็กๆน้อยๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อาจจะมีการเลอะได้บ้างซึ่งพื้นชั้นหนึ่งเนี่ยเขาก็จะให้เป็นกระเบื้องพอร์สเลนนะคะ
อืม อืม
ยาวตั้งแต่ส่วนครัวเนี่ยไปจนถึงหน้าบ้านเลยก็คือเรียกได้ว่าทั้งชั้นนั่นแหละค่ะ
อืม ครับ
กระเบื้องพอร์สเลนอันนี้คือเขาให้เป็นลายหินอ่อนด้วยนะมันก็จะดูหรูหรามากขึ้นอีกหน่อยนึงแล้วก็ผิวสัมผัสที่เลือกเนี่ยก็จะเลือกเป็นรูปแบบกึ่งเงากึ่งด้านข้อดีของการกึ่งเงากึ่งด้านแบบนี้นอกจากทำความสะอาดได้ง่ายแล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราอยู่บ้านใช่ไหมคะแล้วเราอาจจะเดินเท้าเปล่าไม่ได้ใส่ slipper ตลอด
ครับ อืม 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 ครับ
เวลาถ้ามันเป็นพื้นแบบเงาเงาอ่ะมันจะเห็นรอยเท้าพี่เก้งแต่ว่าพอเป็นกึ่งเงากึ่งด้านแบบนี้จะมองไม่ค่อยเห็นรอยเท้าดังนั้นก็จะทำให้รู้สึกว่าบ้านดูสะอาด
อา อาใช่ๆ อืม และด้วยลักษณะของครัวตรงเนี้ยเป็นเหมือนครัวฝรั่งที่เหมาะกับทำอาหารเล็กๆน้อยๆนะครับบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาก็เลยมีการทำเป็นครัวไทยออกไปทางฝั่งด้านหลังบ้านแบบนี้ให้ดูเป็นไอเดียนะครับ
ค่ะถัดจากครัวแล้วค่ะก็จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะคะซึ่งรูปแบบห้องน้ำชั้นล่างของที่นี่คือเขาทำเป็น
อืม
powder room คือไม่มีพื้นที่ส่วนอาบน้ำนั่นเองอันนี้เตรียมเอาไว้สำหรับการรองรับแขกหรือว่าการใช้งานทั่วไปค่ะติดกันก็เป็นส่วนของบันไดนั่นเองนะคะบันไดที่นี่คือเขาใช้โครงสร้างเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กเวลาการใช้งานหรือการเดินเนี่ยมันจะไม่มีเสียงตึงตังเพราะว่ามันเป็นคอนกรีตมันจะได้ความแน่นอยู่พอสมควรนะคะส่วน
อา อืม อืม
top เนี่ยจะใช้เป็นรูปแบบไม้ compound
อืม
ไม้ compound หลายๆคนอาจจะแบบไม่ค่อยคุ้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันลักษณะก็จะใกล้เคียงกับ
ครับ
engineering wood เพียงแต่ว่าตัววัสดุของเขามันจะมีความต่างนิดนึงคือ
อืม อืม
top เนี่ยจะใช้เป็นไม้สักที่มีความหนา4มิล
ครับ ครับ
แล้วก็ตัวที่เป็นด้านล่างอะค่ะของพี่
เป็นโครงสร้างด้านใน
ใช่
อา
ก็จะเป็นไม้สักเหมือนกันแต่เป็นไม้สักรูปแบบอัดประสานนะคะ
อืม ครับ
ดังนั้นแล้วเนี่ย feeling ที่เราเห็นแล้วก็ผิวสัมผัสที่เราได้สัมผัสเนี่ยก็จะเป็นไม้สักแท้ๆเลยค่ะ
อืม ขึ้นบันไดมาที่ชั้น 2 นะครับ ต้องบอกว่าวัสดุปูพื้นที่เขาใช้ปูชั้น 2 แล้วก็ชั้น 3 เนี่ยจะเป็นไม้ compound เหมือนกันนะครับก็จะทำให้ได้สัมผัสของไม้สักจริงๆ
ค่ะ
เช่นเดียวกันนะฮะ
อืม
ซึ่งการใช้งานนะครับ เวลาเราเดินขึ้นมาชั้น 2 เนี่ยเราจะเจอกับส่วนที่เป็น Family Area ตรงนี้ก่อน
ค่ะ
พื้นที่ตรงนี้พี่มองว่ามันก็เป็นส่วนพื้นที่อเนกประสงค์อีกจุดหนึ่งแหละ ที่เราอาจจะจัดเป็นส่วนนั่งเล่นดูทีวีจุดที่ 2 ของบ้านหลังนี้ได้นะฮะ
ใช
เพ่ราะว่าอย่างบางทีชั้นล่างเราอาจจะมีแขกมาหา
ค่ะ อืม
ลูกๆ อาจจะแบบขึ้นมาที่ชั้น 2 ตรงเนี้ยมานั่งเล่นดูทีวีที่แบบแยกกันนะจะได้แบบมีความเป็นสัดเป็นส่วนแล้วก็ไม่รบกวนกันด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เราจะได้แสงหลักๆเนี่ยมาจากช่องเปิดทางฝั่งด้านหลังบ้าน ก็จะทำให้ในเวลากลางวันน่ะดูโปร่งดูสว่างมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งฟังก์ชันด้วยก็คือห้องนอน
ค่ะ อืม
Master Bedroom ที่อยู่ที่ชั้น 2 ตรงนี้ครับ
ตำแหน่งของห้องนอน Master Bedroom ค่ะจะอยู่บริเวณด้านหน้าเลยคุณผู้ชม
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าพอเข้ามาข้างในเนี่ยในบ้านมาตรฐานนะคะ
อืม
คือตรงนี้มันจะโล่งๆ แต่ว่าทางโครงการเนี่ยเขาทำมาให้ดูเป็นไอเดียว่าเราสามารถ
อ่า
build in walk in closet ที่เป็นสัดเป็นส่วนได้ เดี๋ยวเข้ามาดูกันค่ะว่า
ตรงนี้
walk in closet เนี่ยพอ build in ออกมาแล้วมีขนาดใหญ่เล็กขนาดไหนนะคะ คือพอเข้ามาแล้วดามองว่าเป็นขนาดที่ใช้งานได้จริงนะคะ ฝั่งนี้เราสามารถ build in ตู้เสื้อผ้าได้เต็มพื้นที่เลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็แนะนำให้ทำเป็นเหมือนบ้านตัวอย่างเลย คือเขาจะมีการ build in โต๊ะเครื่องแป้งมาให้แบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยกังวลในเรื่องของแสงสว่างเนี่ยจะเข้าถึงได้หรือเปล่านะคะ ก็แนะนำให้ลองทำเป็นกระจกเข้ามุมแบบนี้ หรือจะเพิ่มไฟให้กับโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ค่ะ ติดกับส่วนของ walk-in closet นะคะ ก็คือห้องน้ำภายในห้อง master bedroom นั่นเองค่ะเรามองว่าห้องนี้เนี่ยเป็นอีกไฮไลท์ของแบบบ้านที่นี่เลยนะคะ เพราะว่านอกจากจะได้ขนาดใหญ่แล้วเนี่ยเขายังมีฟังก์ชันที่น่าสนใจด้วย เริ่มต้นที่ส่วนแรกเนี่ย ส่วนของอ่างล้างมือเขาจะให้เป็นรูปแบบ His and Her ก็คือสามารถแบ่งการใช้งานได้เป็นสัดเป็นส่วนดีค่ะ แล้วก็มีการ build in ชุดกระจกนะคะ ซึ่งนอกจากจะบานใหญ่แล้วค่ะ คือภายในเองเนี่ยก็สามารถเก็บของแบบนี้ได้ด้วยนะคะ อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ก็จะมีในส่วนของโถสุขภัณฑ์ แล้วก็อ่างอาบน้ำ อ่างอาบน้ำที่นี่จะใช้เป็นยี่ห้อลาเวนนะคะ แล้วก็มีการทำในส่วนของระบบงานน้ำร้อนไว้ให้ด้วยถัดมาค่ะ เป็นห้องอาบน้ำค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะมีการกั้นกระจกฉากกั้นแบบนี้ไว้ให้เรียบร้อยเลย พื้นที่อาบน้ำมุมนี้นะคะ คือเขาจะให้ rain shower แล้วก็ hand shower จาก Kohler มาด้วย แต่ว่าส่วนที่เรามองว่าเป็นไฮไลท์ก็คือพื้นที่อาบน้ำตรงนี้ติดกับช่องหน้าต่างใช่ไหมคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยจะกังวลว่ามันจะได้ความเป็นส่วนตัวไหม แล้วถ้าฉันถอดเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยความเป็นส่วนตัวจะหายไปหรือเปล่า แต่ด้วยความที่เขาเนี่ยออกแบบให้มีส่วนของระเบียงตรงนี้ แล้วก็มีการกั้นแผงตรงนี้ด้วยนะคะ ทำให้เราสามารถติดตั้งกระจกแบบนี้ได้เลย แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครมองเห็นด้วย อีกอย่างหนึ่งค่ะ พื้นที่ระเบียงตรงนี้นะคะ คือถ้าเกิดว่าใครอยากจะเพิ่มบรรยากาศให้กับห้องน้ำเนี่ยดูน่าใช้งานมากขึ้น ก็แนะนำให้เราปลูกเป็นไม้กระถางแบบนี้ค่ะ ก็เพิ่มความสดชื่นให้กับห้องน้ำได้ดีค่ะ
ขยับมาที่โซนวางเตียงนอนที่อยู่ฝั่งด้านหน้าบ้านตรงนี้บ้างนะครับ ลักษณะของห้องนี้นะครับจะเป็นห้องหน้ากว้างเลยนะครับ ความกว้างเนี่ยเท่ากับความกว้างของตัวบ้านเลยคือ 6.45 เมตร ตัวห้องก็เลยเป็นห้องสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีพื้นที่ให้เราจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายเลย นอกจากแค่วางเตียงนอนอย่างเดียวนะครับ อย่างไอเดียบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาทำพื้นที่ที่อยู่ฝั่งปลายเตียงตรงนี้ให้เป็นโซนวางโซฟา วางทีวี เอาไว้เป็นพื้นที่นั่งดูทีวีแบบจริงจังภายในห้องนอนของเราได้เลย อาจจะดูซีรีส์ดูอะไรกันดึกๆดื่นๆพอง่วงๆแล้วก็กระโดดมานอนบนเตียงนอนตรงนี้ได้เลยคุณผู้ชม ซึ่งจะเห็นได้ว่าเวลาเราวางเตียงนะครับ สามารถที่จะวางเตียงขนาด king size 6 ฟุตได้พอดีพอดีเลย เพราะว่าจะมีระยะที่กว้างพอให้เราสามารถเดินขึ้นเตียงได้ทั้ง2ฝั่ง วางโต๊ะหัวเตียงได้ทั้ง2ฝั่ง แล้วก็ภายในห้องนี้จะมีระเบียงอยู่ด้วยนะ ลักษณะระเบียงเขาเนี่ยจะเป็นระเบียงที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ จะอยู่ทางฝั่งด้านหน้าบ้าน ให้เราพอที่จะวางไม้กระถางต่างๆ ช่วยตกแต่งเสริมบรรยากาศภายในห้องนอนได้ครับ
ขึ้นมาที่ชั้น 3 นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ห้องนอนค่ะ ซึ่งทั้ง 2 ห้องเนี่ยเขาจะมีห้องน้ำภายในตัวเลย ดังนั้นการใช้งานเนี่ยก็จะค่อนข้างเป็นส่วนตัวแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ ครับผมไหนๆก็มี2ห้องแล้วเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูกันคนละห้องเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาดูห้องนอนแรกก่อนที่อยู่ทางฝั่งด้านหลังบ้านตรงนี้นะครับอันนี้เขาจัดออกมาเป็นห้องนอนของลูกๆคุณผู้ชมห้องนี้นะครับด้วยความกว้างของห้องเท่ากับหน้ากว้างตัวบ้านเหมือนกันก็คือ
ค่ะ
6.45 เมตรนะครับฝั่งหนึ่งตรงนี้นะเขาวางเป็นเตียงนอน2เตียงครับลักษณะของครอบครัวที่อาจจะมีลูกเล็กๆอยู่ด้วยกัน2คนได้นะครับก็เป็นเตียง3ฟุตครึ่งนะครับทั้ง2เตียงเลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้อยู่ใกล้กับช่องแสงฝั่งด้านหลังบ้านด้วยก็สามารถเปิดระบายอากาศอะไรต่างๆได้ส่วนพื้นที่ว่างที่อยู่ทางด้านปลายเตียงฝั่งนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับอันนี้เป็นไอเดียที่น่าสนใจเขาวางเป็นเหมือนโต๊ะตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งตรงกลางห้องนะครับให้สามารถที่จะมาใช้งานร่วมกันได้อย่างเช่นมีลูกๆ2คนเขาก็มานั่งทำงานร่วมกันมาเล่นของเล่นร่วมกันตรงนี้ได้แล้วส่วนที่เป็นพื้นที่ที่บิวเฟอร์นิเจอร์ติดผนังเนี่ยนะครับก็ทำเป็นแบบพื้นที่วางของเล่นหรือว่าเป็นตู้เสื้อผ้าเก็บของต่างๆไปนะครับและส่วนของห้องน้ำที่อยู่ด้านในห้องนอนเนี่ยนะครับจะอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมเข้ามาเนี่ยเราจะเจอกับการแบ่งส่วนแห้งส่วนเปียกแยกจากกันชัดเจนเลยตรงส่วนแห้งนี้ก็มีการบิวอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์ไว้ให้นะครับติดตั้งกระจกเงาบานใหญ่แบบนี้เอาไว้ให้เลยส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นโซนเปียกสำหรับอาบน้ำเนี่ยก็จะมีการติดตั้งฉากกั้นกระจกผืนนี้เอาไว้ให้เป็นมาตรฐานเลยครับ
มาดูกันต่อที่ห้องนอนบริเวณด้านหน้าบ้านกันบ้างนะคะ เข้ามาส่วนแรกค่ะ เราก็จะเจอกับพื้นที่เตียงนอน ซึ่งพื้นที่เตียงนอนตรงนี้ค่อนข้างใหญ่เลยนะคุณผู้ชม เราสามารถวางเตียง king size ก็ได้ หรือจะ oversize เลยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาอีกที่มุมนึงค่ะ ตรงนี้นะคะ ทางโครงการเนี่ยเขากั้น partition มาให้ดูเป็นไอเดีย ว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความกว้างแบบนี้นะคะ เราสามารถแบ่งฟังก์ชัน walk-in closet ให้เป็นสัดส่วนได้ มาดูกันต่อมุมนี้ค่ะ จะเป็นมุม walk-in closet ที่ทางโครงการทำให้มาดูเป็นไอเดียนะคะ ซึ่งดามองว่าพื้นที่ตรงส่วนนี้นอกจากจะ built in ตู้เสื้อผ้าแล้วค่ะ โต๊ะเครื่องแป้งยังได้ขนาดค่อนข้างใหญ่ด้วยนะ จริงๆไม่จำเป็นจะต้องทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งอย่างเดียวก็ได้ แต่ว่าทำเป็นโต๊ะทำงานยังได้เลยค่ะ ติดกันบริเวณด้านหน้าบ้านค่ะ ก็คือจะเป็นระเบียงขนาดค่อนข้างกระทัดรัดนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะดามองว่าเขาไม่ได้ตั้งใจออกแบบมาให้เราสามารถใช้งานหรือว่ามานั่งเล่นจิบชากาแฟหรอกค่ะ แต่ดามองว่าระเบียงนี้น่าจะเหมาะกับใครหลายๆคนที่อยู่รูปแบบทาวน์โฮมแล้วยังอยากจะได้พื้นที่สีเขียวที่ขึ้นมาถึงชั้นบนได้ ซึ่งระเบียงนี้ค่ะเราสามารถที่จะจัดสวนกระถางเล็กๆของตัวเองได้ด้วยนะคะ ติดกันค่ะก็จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนค่ะ ซึ่ง layout แล้วก็ขนาดเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับห้องนอนที่อยู่หลังบ้านค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 4 ค่ะ ซึ่งเป็นชั้นบนสุดของบ้านแล้วนะคะ แบ่งออกเป็น 2 โซนด้วยกัน โซนฝั่งหลังบ้านเนี่ยก็จะเป็นโซนของ
อืม
service แม่บ้านต่างๆส่วนฝั่งหน้าบ้านเองเนี่ยก็เป็น
อืม
1 ห้องอเนกประสงค์ขนาดใหญ่เลยค่ะ
นี้ ครับผม
เดี๋ยวเข้ามาดูภายในกันนะคะ
อ่า
บรรยากาศในห้องอเนกประสงค์นี้ทางโครงการเขาทำมาให้ดูว่าบ้านมาตรฐานเนี่ยก็ได้หน้าตาแบบนี้เลยนะ
ก็คือเป็นบ้านเปล่าๆห้องเปล่าๆแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ ค่ะ และด้วยขนาดแล้วเนี่ยเรามองว่าขนาดเขาค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะซึ่งเขาจะให้มาเต็มแบบหน้ากว้างของทาวน์โฮมเลย
อืม ใช่ อืม
ดังนั้นแล้วค่ะห้องอเนกประสงค์นี้ดามองว่าจะทำเป็นห้องอะไรก็ได้อะแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของเรา
ใช่ฮะ
แต่ว่าทางโครงการเนี่ยเขาก็แนะนำมาให้เป็นไอเดียก็คือเราสามารถทำเป็นห้องฟิตเนสส่วนตัวของตัวเองได้
ครับ อ่าออกกำลังกายครับ
ใช่ หรือว่าใครที่อยากจะได้ห้องทำงานเป็นสตูดิโอที่มีขนาดพอสมควรหน่อยทำงานแบบไม่เป็นสัดส่วนแล้วก็ไม่มีใครมารบกวนเนี่ยแบบนี้ก็เหมาะค่ะ
อืม อืม ถัดมาครับเดี๋ยวเรามาดูโซนของแม่บ้านกันบ้างนะครับก็คือทางด้านนี้เราจะเห็นว่ามีประตูอยู่2บาน
ค่ะ อืม
บานแรกเนี่ยจะเปิดไปที่ห้องนอนของแม่บ้านนะครับส่วนที่อยู่ติดกันตรงนี้ก็คือเป็นห้องน้ำนั่นเองนะครับผมจะเห็นได้ว่าห้องน้ำเขาก็จะมีช่องแสงนะเปิดระบายอากาศได้ด้วยนะครับแล้วมีการแยกส่วนแห้งส่วนเปียกให้ด้วยนะก็ใช้งานได้จริงจังเลยนะครับและประตูด้านหลังของเราเนี่ยนะครับที่เห็นเป็นบานสวิงเป็นบานกระจกฝ้าแบบเนี้ยเปิดออกไปครับจะเป็นลานซักล้างขนาดใหญ่ที่อยู่ที่
อืมค่ะ อืม อ๋อขนาดใหญ่จริงนะพี่เก้งอืม
ชั้น 4ใหญ่มากนะครับผมขนาดแบบนี้นะตากเสื้อผ้าได้แบบเต็มที่เลยและอาจจะมีพื้นที่บางส่วนเนี่ยเหลือให้เราหาไม้กระถางต่างๆมาวางตกแต่งได้
อืม
นะครับจะเห็นได้ว่าขอบเขตของหลังคาเนี่ยนะฮะเขาจะอยู่แค่ส่วนหนึ่งของพื้นที่ตรงนี้เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าเขาต้องการจะเปิดให้สามารถที่จะแบบเปิดรับแสงธรรมชาติตากผ้าอะไรได้เต็มที่นะครับหรือว่าถ้าใครกลัวแบบฝนตกอะไรเงี้ยต้องรีบเก็บผ้าเนี่ยเราอาจจะไปต่อเติมพวกหลังคาโปร่งๆนะครับที่เป็นหลังคาใสๆเนี่ยเพิ่มมาบริเวณนี้ก็ได้ครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะ อืม ค่ะ ที่ตั้งโครงการ Veritz สาธุประดิษฐ์ 34 ตั้งอยู่ในซอยสาธุประดิษฐ์ 34 แยก 3 ลึกเข้ามาจากถนนรัชดาภิเษกเพียง 500 เมตรค่ะ จุดเด่นของทำเลนี้เลยก็คืออยู่ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติ King's College เพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้น นับเป็นโครงการบ้านที่เดินทางไปโรงเรียนประมาณ 5-10 นาทีเท่านั้นเอง นอกจากนี้ยังอยู่ไม่ไกลจากเซ็นทรัลพระราม 3 ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามโครงการประมาณ 1 กิโลเมตร สามารถเดินทางไปห้างโดยไม่เสียเวลากับรถอีกด้วยนะคะ เดิมทีต้องบอกว่าโซนสาธุประดิษฐ์นั้นเป็นอันรู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นแหล่งชุมชนดั้งเดิมที่อยู่กันมานาน เรื่องของกินความอุดมสมบูรณ์เนี่ยมีครบครันเลยค่ะ ส่วนตลาดที่ไว้ซื้อของสดมาทำกับข้าวกินใกล้ๆบ้านเนี่ยก็คือตลาดรุ่งเจริญ โดยห่างจากโครงการไปเพียง 300 เมตรเท่านั้นเอง
พูดถึงการเดินทางนะครับ นอกจากจะใช้ถนนรัชดาภิเษก สาธุประดิษฐ์ นราธิวาสราชนครินทร์ วิ่งเข้าโซน CBD อย่างสีลมสาทรได้ง่ายในระยะ 5-6 กิโลเมตรแล้วนะครับ ตัวโครงการเนี่ยนับว่าอยู่ใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนเฉลิมมหานคร และก็ทางด่วนศรีรัช ให้สามารถวิ่งเข้าออกเมืองไปยังโซนต่างๆได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับ เรียกได้ว่าการเดินทางด้วยรถยนต์ในทำเลนี้มีตัวเลือกในการเดินทางหลากหลายเลยครับ
สรุปภาพรวมโครงการนี้เหมาะกับใคร อย่างแรกเลยดามองว่าเหมาะกับคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของทำเล คืออยากอยู่ทำเลนี้จริงๆนะคะ
อืม
เพราะต้องบอกว่าโซนสาธุประดิษฐ์เนี่ยเป็นโซนที่เรียกได้ว่าใจกลางเมืองและ
ครับ
เดินทางไปยังโซน
อืม
CBD อย่างสีลมสาทรเนี่ยได้ไม่ยากนะคะ
อืม
ระยะทางอยู่ที่ประมาณ 5-6 กิโลเมตรเท่านั้นเอง และด้วยภาพรวมของบริบทสาธุประดิษฐ์นี้นะคะก็คืออยู่ใกล้กับห้างนะ
อืม
แล้วก็ชุมชนดั้งเดิมแบบนี้คือของกินหาง่าย
อา
ใกล้กับทางด่วนต่างๆด้วยค่ะ
ครับ ใช่
ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่อยู่ในชุมชนประมาณนี้มาดั้งเดิมอยู่แล้ว บางคนติดกับทำเลเดิมๆ แต่ว่าต้องมีครอบครัวขยับขยายออกมา
อืม อาขยับขยายออกมา
แล้วยังอยากอยู่ทำเลเดิม ดามองว่าโครงการเนี้ยก็ตอบโจทย์ค่ะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งดามองว่าเหมาะกับคนที่เป็นครอบครัวขนาดเล็กนะคะ มีเด็กๆ หรือว่าวางแผนว่าอยากจะมีลูก แล้วอยากจะได้บ้านที่อยู่ใกล้กับโรงเรียน
อืม
ซึ่งแถวเนี้ยต้องบอกว่าเขามีโรงเรียนชื่อดัง
อืม อืม
ในย่านค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากได้บ้านอยู่ใกล้โรงเรียน
อืม
เดินทางไปรับส่งเด็กๆเนี่ยใช้เวลาไม่นานมากโครงการนี้ก็ตอบโจทย์ค่ะ
อืม อืม ครับผมแล้วก็ด้วยทำเลตรงเนี้ยที่เป็นทำเลเมืองอย่างที่น้องดาบอกนะครับการที่จะรวมผืนที่ดินมาทำโครงการจัดสรรเนี่ยค่อนข้างยาก
ค่ะ
ลักษณะของโครงการนี้ก็เลยเป็นบ้านจัดสรรที่จะมีถนนภาระจำยอมวิ่งผ่านในโครงการด้วยนะครับซึ่งตรงจุดเนี้ยทางโครงการนะเขาก็มีการแก้ปัญหาด้วยการใส่ระบบรักษาความปลอดภัยมาให้หลายจุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการมีป้อมรปภที่คอยดูแลสอดส่องตลอด
ค่ะ
24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะมีประตูที่เป็นเกตในถนนแต่ละซอยแยกกันเลยนะครับซอยใครซอยมันก็คือจะเปิดปิดได้เฉพาะลูกบ้านที่อยู่อาศัยในซอยนั้นเท่านั้น
ค่ะ อืม
แล้วก็จะมีกล้อง CCTV ติดตั้งเอาไว้ให้ทั่วเลยทั้งถนนพระราชจำยอมแล้วก็ภายในถนนซอยเอง รวมถึงในตัวบ้านเองเนี่ยโครงการก็จะมีการให้ระบบรักษาความปลอดภัยเป็นมาตรฐานเอาไว้ให้ด้วยนะครับซึ่งบ้านของที่เนี่ยนะครับเขาก็จะมีเพื่อนบ้านแค่ 32 หลังเท่านั้นก็เป็นโครงการเล็กๆนะครับ
อืมน้อยมากนะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็จะเหมาะคนที่อาจจะไม่ได้ต้องการใช้พื้นที่ส่วนกลางนะเพราะว่าที่นี่จะไม่ได้มีส่วนกลางจะมีเป็นบ้านพักอาศัยอย่างเดียวนะครับ
อืม ค่ะ
บ้านของที่เนี่ยก็จะเน้นพื้นที่ใช้สอยภายในแบบเต็มๆเลยเพราะว่าเขาจะไม่มีการทำพื้นที่ double space นะครับคือทุกๆชั้นจะเป็นพื้นที่ที่เราสามารถที่จะใช้งานได้แบบเต็มที่ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นห้องนอนลูกนะครับหรือว่าห้องนอน
อืม ค่ะ
master bedroom อะไรต่างๆเนี่ยคือทุกห้องจะเป็นห้องไซส์ใหญ่แล้วก็มีห้องน้ำในตัวหมดเลย
อืม ค่ะ
อย่างลูกๆเนี่ยเขาก็สามารถอยู่อาศัยจนเขาโตเป็นผู้ใหญ่ได้เลยนะฮะแล้วก็จะมีห้องอเนกประสงค์นะที่อยู่ชั้นบนสุดตรงชั้น4เนี่ยให้เราสามารถจัดฟังก์ชันการใช้งานได้หลากหลายตามไลฟ์สไตล์ของเจ้าของบ้านเลยนะครับ ส่วนใครที่มองว่าเนี่ยเป็นบ้าน4ชั้นแล้วอยากจะติดตั้งลิฟต์ในอนาคตนะครับก็สามารถจะปรึกษาทางโครงการเพื่อขอคำแนะนำได้เลยครับ ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข้อมูลเจาะลึกในโครงการแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe รายการของพวกเราทาง YouTube รวมถึงฝากติดตามพวกเราในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับ
ถ้าคุณผู้ชมคนไหนสนใจโครงการนี้นะคะ สามารถเข้ามาดูบรรยากาศจริง แล้วก็บ้านตัวอย่างของโครงการกันได้เลยค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้รายการคิดเรื่องอยู่ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ